ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะกะปิน้ำปลาหวานสูตรนี้รับรองความอร่อยเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกะปิน้ำปลาหวาน สูตรอร่อยทำง่าย ทานกับมะม่วงเปรี้ยวหรือผลไม้เปรี้ยว รับรองเลยค่ะว่าสูตรนี้เข้มข้น ขั้นตอนน้อยวัตถุดิบน้อย ไว้มาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ
ช่วงนี้มะม่วงเริ่มออกลูกค่ะ ต้นหน้าบ้านเจ๊ปานนี่ดกมากเลย เปรี้ยวปากสุดๆ เดี๋ยวต้องทำกะปิน้ำปลาหวานแล้วค่ะ
เจ๊ปานจะเริ่มจากเอากุ้งแห้งตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ มาคั่วให้หอมก่อน เราก็เปิดแก๊สไฟอ่อนนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมาก ประมาณนี้ เราก็ตั้งกระทะ ใส่กุ้งแห้ง นำลงไปคั่วเลยค่ะ คั่วให้กุ้งแห้งสุกหอมก่อนนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อด้วยค่ะ กุ้งแห้งจะได้สุกแล้วก็อร่อยด้วย แล้วพักทิ้งไว้ให้กุ้งแห้งเย็นก่อนค่ะ แล้วเราจะเตรียมนะคะ เราจะใส่น้ำลงไป 200 มิลลิลิตร อันนี้ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลมะพร้าว ประมาณ 200 กรัม แล้วก็กะปิ 100 กรัม กะปิเคยนะคะ เนื้อกุ้งเน้นๆเลย ใช้กะปิอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั้งสองอย่างเนี่ยเขาละลายกันก่อน โดยยังไม่ต้องเปิดแก๊ส เพื่อไม่ให้เปลืองแก๊สนะคะ ใช้เวลาคลุกเคล้าให้ละลายไม่นานค่ะ ละลายจนได้ประมาณนี้นะคะ เจ๊ปานจะใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เนื่องจากกะปิเนี่ยเขาเค็มอยู่แล้ว เพื่อนๆจะใส่มากน้อยตามชอบเลยนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นน้ำปลา ทีนี้ก็เริ่มเปิดแก๊สได้เลยค่ะ เปิดไฟอ่อนๆพอนะคะ เป็นการเคี่ยวให้เข้าเนื้อเข้ารส แล้วก็ทำให้สุกให้ร้อนก่อน จะได้ทานอย่างปลอดภัย สูตรนี้เป็นกะปิน้ำปลาหวานที่เจ๊ปานเน้นให้แบบเข้มๆข้นๆเลยนะคะ มันก็จะไม่ใช่น้ำเหลวๆ จะเป็นเนื้อเข้มข้นหน่อยค่ะ ก็เลยใส่น้ำน้อยนะคะ กะปิน้ำปลาหวานเริ่มเดือดแล้วค่ะ ส่งกลิ่นหอมมากๆ เจ๊ปานก็จะใส่หอมแดงซอยแบบนี้นะคะ ปริมาณใส่ตามชอบเลย อันนี้เจ๊ปานใส่ประมาณ 3 หัว ตามด้วยกุ้งแห้งคั่วที่เราคั่วหอมๆนะคะ ใส่ลงไปเลย สุดท้ายค่ะ พริกขี้หนูซอย ใส่ทั้ง2สีเลยนะคะ จะได้เพิ่มความสวยงาม คลุกเคล้าจนทุกอย่างเข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ ชิมรสตามชอบเลย อะไรขาดอะไรเกินนะคะ เพิ่มได้เลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ มะม่วงรอเลยค่ะ อร่อยมากๆ แป๊บเดียวเราก็ได้ทานกะปิน้ำปลาหวาน ทานกับมะม่วงเปรี้ยว โอ้โห เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่า สูตรนี้เข้มข้น ทำง่ายด้วย ขั้นตอนน้อย วัตถุดิบน้อยอย่างมากๆค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องเน้นๆเลยทั้งกุ้งทั้งกะปิ หอมอร่อยแน่นอน เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ ชวนเปรี้ยวปากอร่อยมาก สูตรนี้เราทำให้สุกแล้ว หากล่องใส่มีฝาปิด เก็บกินได้นานๆเลยค่ะ ไม่เสียนะคะ แช่ตู้เย็นก็ได้เก็บได้นานๆด้วย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะกะปิน้ำปลาหวานสูตรนี้ รับรองความอร่อยเลย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ